ด้านหลังผมคันนี้ครับมาอีกแล้วครับกับกระบะสี่ประตูยอดนิยมเลยก็ต้องบอกเลยว่านี่คือเจ้า Isuzu Stealth ปี สิบเก้า นะครับ กับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Perfectcar Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้บักหุ่นหมีใจดีคนเดิมผู้ดำเนินรายการครับผมแน่นอนครับช่วงรถเข้าใหม่ครับก่อนไปดูกันอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเราด้วยนะครับ ด้านหลังผมคันนี้ครับมาอีกแล้วครับกับกระบะสี่ประตูยอดนิยมเลยก็ต้องบอกเลยว่านี่คือเจ้า Isuzu Stealth ปี สิบเก้า นะครับตัว หนึ่งจุดเก้า เป็นสี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับผมป้ายแดงก็ขายกันแตะล้านคุณผู้ชม ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ได้ discontinue ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเหมือนประมาณตัวพิเศษแหละครับก็ถ้านาวาร่าก็เหมือน Black Edition ประมาณนี้นะแล้วก็เหมือนพวกตัวพิเศษที่ทำเป็นตัวไฮไลท์ไฮไลท์ก็ตัวนี้เป็นสี่ประตูที่ค่อนข้างเรียบหรูครับบอกเลยภายในนี่ว้าวมากเลยนะครับพิเศษครับคุณผู้ชมคันนี้ราคาตั้งขายขายตัดสด เจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับในเดือนนี้มีโปรจอง สี่พัน ลด สี่หมื่น บาทให้สำหรับเดือนกันยายนนี้นะครับผมเบ็ดเสร็จผมคิดค่างวดให้แล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย จริงๆมีอยู่สองคันนะคันนี้ไม่ สามหมื่นห้าพัน ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ตลอดสัญญาครับใครอยากผ่อนต่ำๆมีโปรช่วยผ่อนให้ผ่อนเดือนละ แปดพัน บาทยันถึงมีนาหกห้าได้เลยนะคุณผู้ชมนะใช้เงินออกรถศูนย์บาทครับไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้แต่ใครจอง สี่พัน ลดให้ สี่หมื่น ครับเรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะครับผมบ้ารายละเอียดเบื้องต้นรู้แล้วมาดูรถกันดีกว่าครับถ้าใครดูแล้วอดใจในความสวยงามไม่ได้ก็เบอร์โทรด้านล่างโทรได้เลยนะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด พัน ครับรถเป็นสีขาวมุกคุณผู้ชมสีขาวมุกพวกตัวพิเศษหรือว่าพวกรถที่ค่อนข้างเป็น luxury พวกนี้ครับมันจะใส่พวก piano black สีดำเงาๆมาให้นะครับก็บอกเลยสวยงามสวยงามไฟ daytime running light อะไรมีให้ไฟตัดหมอกมีสเกิร์ตมีให้ครับเอาจริงๆมันเป็นกระบะที่ไม่ได้ใช้บรรทุกของเลยครับเป็นกระบะสี่ประตูใช้ในงานครอบครัวบรรทุกคนเป็นสัดส่วนมากแล้วก็มีเรียกว่าของอเนกประสงค์อะไรมาใส่ท้ายกระบะไปได้นะมันเน้นความสวยงามเยอะเลยครับโป่งล้อครับสวยๆใหญ่ๆดูใส่แล้วดูรถไม่ใส่แล้วมากับรถเนี่ยมันทำให้รถดูมีพลังเลยครับดอกยางตึบๆครับไม่รู้ดอกยางหรือเหวนะนี่นุ่มๆเลยครับผมค่า treadwear ไม่ได้เยอะเลยเล็บจิกยังเป็นรอยอยู่เลยครับล้อแม็กสวยๆครับ two-tone อลลอยปัดเงาให้ด้วยนะครับผมลบลดรับประกันไม่มีโดนหนักตัดต่อกอไม้พลิกคว่ำนะถ้ามีเพอร์เฟกเนี่ยซื้อคืนเต็มราคาครับ เดี๋ยวภายในดูคร่าวๆก่อนเลยนะ ผมประทับใจตั้งแต่แผงประตูแล้วครับ พวกลาย piano black วัสดุที่เป็นหนังแบบ soft touch แล้วก็การคุมโทนพวกนี้ก็เป็นกระบะที่ luxury เลยครับ กระบะ luxury คันหนึ่งเลยนะครับผมวันนี้ก็ระหว่างเดินก็เนี่ยประทับใจจริงๆ พวกล้อพวกยางนะ ใหม่ ใหม่อะใหม่มากๆเลยกับเจ้าวันนี้ครับ อย่าปล่อยผ่านนะ ใครมองหาอยู่แนะนำอย่าพลาดเลยครับ ย้ำค่างวดอีกทีหนึ่งหมื่นพันกับอีกแปดร้อยนะครับ ตลอดสัญญาใครอยากผ่อนเดือนละ แปดพัน ช่วยค่างวดให้ Perfect Car จ่ายให้ถึงมีนา หกห้า นะ กล้องถอยหลังมีกันชนท้ายแน่นๆ ของเดิมของเดิมมาจากโรงงานนะ อ่า มีของดีด้วยไฮไลท์ไฮไลท์ มีตัวผ่อนแรงนะครับ อันนี้ก็เสริมเพิ่มเติมขึ้นมา อ่า ชอบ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 เล่นชอบสนนะครับ มามาดูร่องดูรอยกันหน่อยกระบะโดนถอดโดนชนท้ายมาหรือเปล่านะครับ ก็น็อตเหลี่ยมเดิมไม่เคยถอดนะครับ ไม่เคยถอด ต่อให้เอาผ้ามาลองแล้วก็เอาประแจมาไขไงก็ต้องมีรอยนะครับ เดิมๆสวยๆงามๆเลยครับคันนี้นะ สีขาวมุกด้วย ใครตามหาอยู่ลองมาดูกันได้ครับ Dimension ทางด้านขวาครับ จะซื้อรถออนไลน์ ดูให้หมดให้เห็นก่อนเลยพี่ ก่อนจะเข้ามา ใครอยู่ต่างจังหวัดส่งรถทั่วประเทศครับ โอนจองมาร้อยหนึ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ ส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้แค่ร้อยเดียวครับ โอนมาก่อนได้นะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณภายในอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านขวานะ accessory ก็เป็นค่อนข้างเป็น luxury แล้วแหละ ออปชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ พวก piano black เงาเงาสวยๆ แปะโลโก้ Stealth มา เบาะไฟฟ้านะคุณผู้ชม เบาะไฟฟ้าเป็นเบาะไฟฟ้าสี่ทิศทางนะครับเบาะไฟฟ้าสี่ทิศทางยังไม่แปดทิศทางนะตัวนี้นะ ไฟหน้าปรับระดับได้ ปรับสูงต่ำได้นะครับ ปรับสูงต่ำกระจกข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์เป็นแอร์ออโต้นะ แอร์ออโต้ cruise control มีให้ก็รถ luxury ครับ ออปชั่นครบๆ ป้ายแดงขายกันเหยียดล้านครับ ยังไงก็ออปชั่นนี่ไม่ตกแน่นอน อ่ามี cruise control มาให้ multifunction มีมาให้ ไฟตัดหมอกมีมาให้ ปัดหน่วงเวลาน้ำฝนมีมาให้นะครับ หน้าจอก็เป็นตัวหน้าจอแบบ touch screen นะครับผม ไหนดูหน่อยซิโอ้มีเนนะ คันนี้มี navigation ให้ด้วยครับ เกียร์เป็นเกียร์แบบ manual หก speed และที่สำคัญครับ นี่ครับ เอกสารประจำรถครบครบครับ ครบครบเลย แฟ้มเฟิร์มคู่มงคู่มือ อยู่ครบหมดเลยนะครับ ก็มั่นใจได้ครับ รถไมล์สามหมื่นห้ารถมือเดียวเหมือนได้ป้ายแดงในราคาป้ายขาวไปเลยครับนี่ครับ ไมล์สามหมื่นห้าครับ แนะนำคันนี้คุ้มคุ้มพี่ คุ้มเลยแหละ เพราะว่าตอนป้ายแดงก็ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นห้าถึงหมื่นหกนะ อันนี้ก็อยู่หมื่นพันล็อกเบรกล็อกคลัตช์มีให้นะครับผมโอเคปะด้านในก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันครับ ดูรถต้องดูหัวใจหลักกันด้วย เดี๋ยวไปดูกันครับคุณผู้ชมไป มานี่ครับก็สภาพนางฟ้าจ๋าๆเลยคุณผู้ชม รถใช้งานมา สามหมื่น โลเปิดมาสีชมพูสีอะไรเต็มหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนี่ตัวแผ่นเพจ อีซูซุจะดูรถโดนหน้าไม่โดนเอานิ้วสอดเข้าไปนะครับรีเวทต้องเป็นตัวสั้นนะครับเคยมีนะรถบางคันไปทำศูนย์เขาทำมาดีเหลือเกินนะ อ่ะอันนี้ครับพวกน็อตต่างๆไม่เคยถอดนะครับน็อตไฟหน้าไม่แกะน็อตท่อต่างๆนะครับไม่ได้แกะท่อนิ่มๆตัว marker คิว ซี โรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับ ก็เครื่องรับประกันได้เลยไม่มีปัญหาแน่นอนครับรถใหม่ๆใช้งานกันอีกนานๆครับราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทรวมโปรในเดือนเก้าจอง สี่พัน ลด สี่หมื่น เหลือ เจ็ดหนึ่งเจ็ด โครงสร้างหลักไม่มีโดนฝากระโปรงไม่เคยถอดครับ แผ่นซับความร้อนเดิมๆสวยๆงามๆครับใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญบางนาลาซานแปดเจ็ดครับ รู้รายละเอียดการผ่อนแล้วเห็นตัวรถกันแล้วเดี๋ยวไปดูของแถมกันครับคุณผู้ชมครับผม ราคารถรู้แล้วนะย้ำอีกทีหนึ่งปีสิบเก้า สี่ประตูเกียร์ธรรมดา Isuzu Stealth ราคาเจ็ดห้าเจ็ดตัดสดเอาราคานี้ไปไม่เก็บแหวนเราจัดการกับสรรพสามิตเอาเองผมจัดการให้นะแล้วก็ในเรื่องของค่าโอนไม่มีนะครับเดี๋ยวจัดให้เลยใครตัดสดมาเจ็ดห้าเจ็ด ใครซื้อไฟแนนซ์ครับจองมา สี่พัน ลด สี่หมื่น สำหรับเดือนกันยายนนี้นะครับผมอันนี้ก็ราคาสุทธิเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับจัดโอนไม่มีเก็บนะครับย้ำว่าไม่เก็บเราจัดการให้คุณผู้ชมหมดเลยจริงๆมูลค่าก็หลายพันมากนะค่าค่าจัดและค่าโอนนะครับผ่อนเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับตลอดสัญญานะใครอยากช่วงนี้อยากผ่อนน้อยๆก่อนก็เล่นเป็นโปรช่วยผ่อนให้ถึงมีนาหกห้ากันได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยของแถมเลยรถเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนไส้กรองให้ รับประกันเครื่องรับประกันเกียร์รับประกันกล่องทุกอย่างชัดเจนมีลายลักษณ์อักษรให้ทุกท่านเพื่อความสบายใจนะครับไม่ได้รับประกันกันแค่ปากเปล่าอย่างแน่นอนนะครับเรียกว่ามีใบ certificate ให้ด้วยใบสมาคมจากผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ววันนี้ก็มีให้ด้วยนะครับแล้วก็บริการฉุกเฉินทั่วประเทศครับ อันนี้คุ้มรายละเอียดเดี๋ยวแนะนำให้เลยในวันรับรถนะ น้ำมันหมดแบตหมดยางแตกลืมกุญแจในรถหรือว่าแม้กระทั่งตรวจเช็ครถก่อนเดินทางไกลทำให้ฟรีครับ Perfect Car ซื้อให้ครับใครสนใจรถสวยๆอย่างนี้กลัวรถจะไม่อยู่นะครับบางนาลาซานแปดเจ็ดมาดูได้ถ้ายังไม่นัดเซลล์ท่านไหนไว้ก็บอกชอบสไตล์นี้ก็บอกมาหาปั๊กหุ่นหมีใจดีคนเดิมได้เลยครับเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ ยี่สิบสี่ชั่วโมงโทรมาครับ วันนี้ก่อนจากการ subscribe กันไว้ด้วยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ